วิธีกำจัดแมลงหวี่ขาว นะครับ ให้เพื่อนๆใช้หัวพ่นแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ ใช้พ่นอย่างนี้นะครับ อ่าใช้เครื่องพ่นแบบแบตเตอรี่นะไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับนี่พ่นอย่างนี้นะครับ อ่าพ่นลงใต้ใบอ่าพ่นใต้ใบขึ้นมานะครับ อ่าเพราะว่าไอ้แมงหวี่ขาวเนี่ยมันจะอยู่ใต้ใบนะครับเราใช้หัวพ่นอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับพ่นอย่างนี้ตายดีมากนะครับแล้วก็ยาที่ใช้ก็จะเป็นถ้าเป็นแมงวีที่แมงวีขาวที่ไม่ดื้อยานะก็เป็นอะซีทานะครับอะซีทามีพิษไทยามีท็อกแซมนะครับบวกกันนะตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็ คอพีนาเฟอร์นะครับบวกไปอีคอพีนาเฟอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ไพมีโทซินนะครับถ้าเป็น แมงวีขาวที่ไม่ดื้อยานะครับแต่ถ้าเป็นแมลงหวีขาวที่ดื้อยานะครับก็ ให้ใช้ตัว เฮกซี่นะครับเฮกซี่ไทอาซอกบวก ไตรอะโซพอร์ตนะครับแล้วก็ไดอะซินอนนะครับประมาณนี้นะครับสามตัวนี้บวกกันนะครับเออพ่นแล้วก็พ่นลงใต้ใบอย่างนี้นะครับไม่ต้องตอนพ่นก็ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับนี่แต่เราเน้นพ่นลงใต้ใบอย่างนี้นะครับนี่ ก็จะได้ผลดีมากพ่นครั้งเดียวนี้เอาอยู่ได้เลยนะสำหรับแมลงหวีขาวเนี่ยและชุดยาที่นบนบอกมาเนี่ยมันมันมันกำจัดตัวหลังเนี่ยเนาะที่เป็นอ่า ที่เป็นตัวไดอะซีนอนไตรโซพอร์ตบวกกับเฮกซี่เนี่ยมันกำจัดหนอนได้ด้วยนะครับแล้วเราก็บวกอ่าคอฟีนาเฟอร์เข้าไป นะชุดนี้มันจะกำจัดได้หมดเลยทั้งเพลี้ยไฟนะแมลงหวีขาวพวกแมลงบินต่างๆเนี่ยจบในชุดนี้เลยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจพวก ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนนะบูชิโบวีหรือหัวเชื้อหยุดโรคหรือชุดยาอะไรต่างๆนี่ก็ติดต่อทักมาสั่งซื้อที่นบอลได้นบอลส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะครับมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทโอเคครับ